จ้ามินิเซเวอร์
ค่ะ
วันนี้ยายนีมากินกาแฟอะไรสิร้าน
ที่ MAYSACAFE ค่ะ
เมษาคาเฟ่หรือเมษากาแฟค่ะ
ได้ค่ะ อร่อยมาก วิวสวยมากเลยค่ะ
ข้างหลังยายสิเป็นยังไง
โอ้ย สวยมากเลยค่ะ เออ วิวสวยมากนี่ยายกินชาเขียวนะคะ ส่วนแม่กินลาเต้ ระวังตกนะคะ สวยอายายเราไปนั่งพระจันทร์ มานั่งพระจันทร์เร็ว
ขึ้นนั่งไม่ได้หรอกป้าจัน
ได้ ขึ้นได้เลย สวยมากเลยค่ะ โอ้ <laughs> สวยค่ะ โอ้โห ลมเย็นไหมคะ
ลมเย
อุ้ย็
นๆหน้าหนาวมันทรมานโอ้ถ่ายตรงนู้นหันไปทางนู้นหน่อยสิ
สายลุงขึ้นด้วยยาย จะเห็นสายลุงไหม
ไม่เห็นสายลุกไหม
นี่กระเถิบมานี่ ให้ดูสายลุงจะเห็นสายลุง อุ้ยเห็นสายลุงด้วย <laughs> ยายกระเถิบมาอีกยายกระเถิบมาตรงนี้ อุ้ยเห็นสายลุงพอดีเลยค่ะ
เห็นไหม
เห็น
โอ้แจ๋ว แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เห็นสายลุงด้วยค่ะ
เนี่ยคนจะโชคดีก็เป็นอย่างนี้แหละหันไปทางนี้ได้ไหม
ได้ค่ะมา
ย้อนแสงนะ
โอ้โหสวยมากค่ะ
ยังไงหลังนะ
สวยค่ะ เป็นไงคะ สวยค่ะ
นานๆจะมาเที่ยวที่อดูดกาแฟแล้ว มันไม่ใช่กาแฟแต่มาทั้งเดดปะเนี่ย โอ้หน้ามืด
<laughs> ชาเขียว
ไม่ใช่กาแฟแต่เป็นชาเขียวแต่
แรงไง
ทำให้เมาได้อะ
อืม อีกฝั่ง
ตรงนี้อีกสักรอบก่อน เอาลุกขึ้นยืนอย่างนี้
นะเออเออเออน่าจะดูวิวค่ะ สวยค่ะ ตอนนี้ถอดแมสนะคะ แต่ก็คือมันไม่มีคนเลย มีอยู่แค่นี้ ไม่มีคน อ่ะไหนยายลองมาถ่ายกันตรงนี้สิ เนี่ย สวยค่ะ ไหนมาถ่ายมุมนี้สักทีสิ เป็นไง
จบตรงนี้เลยนะ
จบตรงนี้
จบตรงนี้เลย วับบา
นั่งได้ เอาสวย
อย่าขาดนะอย่าขาดนะ
<laughs>
อย่าขาดนะคะมีดีเซเวอร์สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บายบายก่อนเร็ว